ต้นฉบับคลิปจากช่อง dydderfloutin
เจ้าพวกโง่มาทำอะไรที่นี่ รีบไสหัวออกไปซะ ถึงตาของข้าได้โชว์ของแล้ว
ใครสักคนหนึ่งที่จะต้องตาย แต่ไม่ใช่ข้า มองมาที่ข้า
แกจะไปไหน
ไททันของพวกนาย คงไม่อยากให้พวกนายตายอย่างไร้ค่า รีบหนีไปตอนที่มีโอกาส
ดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอล หลอกแบบดิจิตอล
แกช้าเกินไป
พวกเราได้วาร์ปทุกคนไปที่ฐานแล้ว พวกเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะพี่ใหญ่
พวกแกอ่อนแอเกินไป ส่งคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมาให้ข้า
แกจะไม่ได้หนีไปไหนแน่ๆรอบนี้
นี่แหละคู่ต่อสู้ที่คู่ควร
น่าสมเพช อยู่กับพื้นไปเลย
แกอย่าพยายามลุกขึ้น
เอาคืนไป
ไม่เลว
เข้ามานี่เลยแก
แกกล้าดียังไง มาใช้อาวุธของข้า
อย่าร้องไห้ไปเลยนะ เด็กน้อย
มันยังไม่จบ
เจ้าสิ่งนี้ต้องกลับไปกับข้า
แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
อะไรกัน
แกอยู่ไหน
เจ้าโง่ แกคิดหรือว่ามันจะง่ายขนาดนั้น
พลังของแกไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น ยังไงซะ โลกนี้ก็ต้องตกเป็นของพวกเราอยู่ดี
ไม่ใช่วันนี้ ไปตายในนรกซะ
นายต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
ขอบคุณนะ
แกมายุ่งทำไมวะ
ฟังข้าก่อน มีอยู่หลายสิ่งที่นายยังไม่เข้าใจ และข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้กับนาย นายยังไม่เห็นพลังที่แท้จริงของผู้รุกรานเลยด้วยซ้ำ และพวกเราจำเป็นต้องร่วมมือกัน
ร่วมมือกับแกงั้นเหรอ ไม่มีทาง
ถ้าหากนายอยากช่วยเพื่อนของนาย งั้นนายก็ไม่มีทางเลือก
เอาล่ะ หนุ่มๆ มาสนุกกันหน่อยดีกว่า
พวกแกทั้งหมดจะต้องตาย
ตอนนี้แกติดกับดักแล้ว และแกควรยอมแพ้ซะ
ศึกนี้จะเป็นตำนาน และเราจะชนะไปด้วยกัน นายดูดีมาก
มาฆ่าพวกมันให้หมดกันเถอะ
ขอบคุณที่รับชมครับทุกคน